ยายสิแกงปลาย่างใส่วุ้นเส้น เดี๋ยวใส่เครื่องก่อน ใส่เครื่องลง ใส่เครื่องลง แกงปลาย่างขอใส่ปลาร้าจักหน่อยก่อน ค่อยสินัว ค่อยสินัว แกงป่องปลาบ่ใส่ นี่ปลาย่างให้มันนัว น้ำปลาไปพร้อม ผงชูรสไปพร้อม ได้ค่ะ น้ำให้หม้อฮ้อนค่อยเอาปลาใส่ ค้างไว้แล้ว ขอฝาปิด แล้วเปิดเบิ่งหม้อ โอ้ หม้อฟดแล้ว เอาปลาใส่ก่อน ย่างปลาช่อนกับปลากดถิ่มลง ร่อน เดี๋ยวเส้นวุ้น วุ้นเส้นก็ใส่ทีหลัง ให้ปลาสุกเปื่อยๆ จักหน่อยก่อน ใส่วุ้นเส้นลงไปก่อนเด้อ วุ้นเส้น ผักอีตู่จะใส่ทีหลัง กับหอม วุ้นเส้นนั้นสุกจักหน่อยก่อน ก็จะใส่ผักอีตู่ทีหลัง ยายจะเปิดชิมมึงก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ มันจืดมันจาง ยายขอชิมก่อน จืดนิดๆ ขอน้ำปลา ขอปลาจักนิด อู้ เป็นตาแซ่บแต่ว่าหอมห่วยๆ ขอผงนัวใส่จักหน่อย อ๋อ ยายจะใส่ผักอีตู่กับต้นหอม ใส่ลงไป เดี๋ยวมาคนก่อน หอมห่วยๆ เลย ยายจะตักแกงปลาย่างใส่วุ้นเส้นไปกินข้าวแลงก่อนเด้อ ว้า เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ อู้ วุ้นเส้น เป็นลูกเขยใหม่บ่ได้กินเด้อ เพิ่นว่า มันกินยาก <laughs> ซุมื้อเขาบ่ย้านดอก ลูกเขยใหม่ ลูกเขยเก่าก็ได้ เขาบ่ย้านดอก ทุกวันเนี้ย มีน้อยตั๊ว ลูกไผใหม่ก็บ่ได้กินแล้ว บ่กล้าซด เพราะว่าเส้นมันยาว เอาผักอีตู่ก่อน ใส่ผักอีตู่ลาวพร้อม เขาเอิ้นว่าต้นแมงลัก ใบแมงลัก